สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up ไอ ที ครับรายการ ไอ ที ดีๆที่จะมาพบกับผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์อีกเช่นเคยครับโอ้โหช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีการเดินทางไปทำงานที่ต่างๆเนี่ยตลอดเลยฮะคิดถึงผู้ชมมากๆเลยทีเดียวนะครับโอเคครับวันนี้นะครับกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาเริ่มสตาร์ทรีวิวกันนะครับกับโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่ามีขนาดกระทัดรัดมีคุณสมบัติที่ครอบคลุมจริงๆนั่นก็คือ Moto E4 หรือว่า อี สี่ นั่นเองนะครับตัว Moto E4 นะครับตระกูล E Generation ที่ สี่ ของเขาเนี่ยนะครับออกมาด้วยกัน สอง รุ่นก็คือตัวที่เป็น อี สี่ และก็ อี สี่ plus ครับแตกต่างก็คือเรื่องของหน้าจอถ้าเป็นตัว อี สี่ plus หน้าจอก็จะเป็น ห้าจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อึดหน่อย ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแต่สำหรับตัวนี้ที่ผมหยิบมามารีวิวเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเอามารีวิวนั่นเองนะฮะก็คือตัว Moto E4 ครับตัวนี้เปิดราคามา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแน่นอนว่าน้อยกว่าตัวที่เป็น อี สี่ plus อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทแต่ว่ามันมาพร้อมกับหน้าจอหรือว่าขนาดที่กระทัดรัดนะฮะเพียงแค่ ห้า นิ้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับซึ่งก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่เพราะว่าลดหน้าจอลงมาแบตตัวนี้ก็ถือว่าอึดใช้ได้นะครับในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือก็มีมาให้นะครับแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยมีกระจก สองจุดห้า ดี มีความโค้งมนดีไซน์ได้สวยงามจริงๆครับเดี๋ยวนี้เราไปดูรีวิวตัวนี้กันเลยกับตัว Moto E4 ครับ Moto E4 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับเป็นแบบ เอช ดี ด้วยกันนะครับด้านบนนะครับมีกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับอีกข้างๆกันก็มีแฟลชมาให้ด้วยนะครับด้านล่างนะครับมีตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นกล้องนะครับขนาด แปด ล้านพิกเซล f สองจุดสอง เช่นเดียวกันครับตัวนี้นะครับฝาหลังเป็นโลหะสามารถที่จะถอดได้ครับด้านบนก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ Small Talk แบบ สามจุดห้า มิลครับด้านข้างก็เป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมทำการแกะฝาหลังก่อนนะครับตัวนี้ ยู เอส บี เป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะครับอ่าแกะออกมานะครับผม อ่าฝาหลังเขาค่อนข้างที่จะแน่นหนาทีเดียวครับ พอดีเล็บผมไม่ค่อยมี <laughs> อ่ะมาแล้วครับโอเคตัวนี้นะครับสามารถที่จะถอดแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับรองรับ สอง ซิมด้วยกันนะครับรองรับ สามจี สี่จี ด้วยนะครับตัวนี้ใส่ซิมที่ช่องซิมสองไปนะครับเป็นนาโนซิมเนาะแล้วก็สามารถใส่ซิมหนึ่งได้ตรงนี้แยกอิสระกับ micro เอส ดี card ด้วยนะครับโอเคตัวนี้ใส่เข้าไปเลยฮะสำหรับแบตเตอรี่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ปิดฝาหลังเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องครับผม นี่ฮะ โอเค มาเรียบร้อยแล้วฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ body แล้วนะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่สักประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จอเป็นแบบ ไอ พี เอส นั่นเองนะฮะ ดูสวยงามดีมีอนาคตแน่นอนนะครับ ฮัลโหล Moto นั่นเองฮะ เวลาเขาเปิดเครื่องมานะครับ ใช้เวลาเปิดเครื่องนิดหนึ่งนะครับ บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะ สเปคของเขาเนี่ยใช้ชิปเซตที่เป็น MediaTek เนอะ หกเจ็ดสามเจ็ด ที่ความเร็วสูงสุดก็คือ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ นี่โมเรลโมเรลใช้เวลาเปิดเครื่องประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะ No Switch อันนี้ผมเปิดเป็น Wi-Fi แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้เห็นถึงตัวสแกนลายนิ้วมือสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ pattern ก่อนนะครับ นะครับ สแกนลายนิ้วมือของเขาก็ถือว่า เร็วใช้ได้เลยครับ นี่นะฮะ โอเค ตัวนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับหน่วยความจำในตัวเครื่อง สิบหก กิกนะครับ แรมอยู่ที่ สอง กิก แล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันล่าสุดจริงๆนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตามสไตล์ของ Moto แล้วนะครับ ตัวนี้มีอนาคตที่จะไปต่อแล้วก็การอัปเกรดอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูหน่วยความจำในตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ความจำในตัวเครื่องตอนนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดมันมา สิบหก กิกนะ ผมใช้ไปประมาณสัก เจ็ดจุดสี่แปด กิกนะครับ มีลงแอปลงเกมต่างๆไปประมาณหนึ่งนะครับ เป็นของระบบไปซับประมาณ ห้าจุดสองห้า กิกนะครับ ก็ถือว่าไม่มากนักนะครับ ก็มีพื้นที่เหลือให้สามารถใช้งานได้นะครับ ในส่วนของ Memory นะครับ ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ สอง กิก ตอนนี้ใช้ไปประมาณ หนึ่งจุดสาม กิก เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ในเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับการใช้งานที่ ง่ายแล้วก็ เราสามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้เลยนะครับ สำหรับการรีวิวส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นภาษาไทยเนาะ มาภาษาไทยอยู่ข้างล่างนี่เองนะครับ ก็เลือกไปที่ภาษาไทยได้เลย นะฮะ แล้วก็ ขยับขึ้นไปให้เป็นภาษาหลักครับผม แป๊บนึงนะครับ โอเค <coughs> นะตอนนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ในส่วนของตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการทดสอบของตัวนี้ผมก็จะขอเริ่มต้นด้วย AnTuTu Benchmark กันก่อนแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอค่อนข้างมีสีสันที่สดใสทีเดียวนะครับอลอง test กันดูครับ ขออนุญาต fast ภาพไปแบบเร็วๆนะฮะ โอเคคะแนนที่ได้ออกมาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อาจจะได้น้อยไปสักนิดหนึ่งนะ ในระดับราคาประมาณสัก สี่พันเก้าร้อย นี่นะครับ โอเค เราลองมาทดสอบในเรื่องของหน้าจอกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของ Color Bar Test นะครับ เพื่อดูสีสันของหน้าจอ ไอ พี เอส ตัวนี้นะครับ ก็สีที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะฮะตัวนี้นะครับ ตัว Multi Touch Test ให้มาทั้งหมดโอเค ก็คือ สิบ จุดนั่นเองนะครับ สำหรับตัว Multi Touch Test ครับผม ผมเคลียร์ทุกอย่างก่อนเนาะ แล้วก็จะลองเข้าไปในส่วนของ Facebook กันบ้างนะครับ ของ Bump Up ไอ ที เอฟ ซี นั่นเองนะครับ รอสักครู่กำลังติดตั้ง <laughs> นี่ครับผม โอเคนั้น นิ้วมือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วตัวผมอาจจะไม่เหมาะกับหน้าจอที่มีขนาดสัก ห้า นิ้วนะครับ น่าจะประมาณสัก หก นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ใช้ Wi-Fi นะครับ ปล่อยจาก Hotspot มานะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของ Facebook นะครับ ก็ทำงานได้ไหลลื่นดีทีเดียวนะครับ สำหรับการทำงานของ Facebook นะฮะ พูดถึงราคาของตัว Moto E four ตัวนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใช้โปรโมชั่นของค่ายบางค่ายก็จะทำให้สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ ก็เลยจะกลายเป็นมือถือที่สุดคุ้มจริงๆนะครับ รู้สึกว่าตัวที่เราเอ่อจะต้องใช้แพ็กเกจของเขาเอ่อหนึ่งปีเนี่ยนะฮะ น่าจะอยู่ราคาประมาณสัก สามร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตให้ประมาณ สี่จี ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับผมตัวนี้นะฮะ มาดูในส่วนของ เอ่อ Instagram กันบ้างนะครับ นี่ฮะ Instagram ของเราก็ไหลลื่นไหลลื่นนะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทั้ง เอ่อ Instagram และ Facebook ของ BumpUptv เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ครับมาทดสอบในส่วนของระบบเสียงกันบ้างนะครับ โอเค ผ่านทาง YouTube แล้วกันเนาะ เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ Moto ละกัน Moto E E four นะครับ Commercial อ่ะ โอเค
Hello, Moto.
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวการทดสอบของตัว YouTube นั่นเองครับเพื่อทดสอบคุณภาพของภาพและเสียงเนาะผมว่าหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างให้สีสันออกมาสดใสนะครับแล้วก็มีความคมชัดประมาณหนึ่งทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เป็น HD นะใช้ได้นะครับแล้วก็เสียงจากลำโพงด้านหลังนะครับอันนี้ก็กระหึ่มดีนะครับถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับผมอ่ะมาลองดูในส่วนของเกมกันบ้างนะครับในส่วนของ อาร์ โอ วี แล้วกันว่าตัวนี้นี่นะครับจะสามารถเล่น อาร์ โอ วี ได้ประมาณไหนเนาะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องนี้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับเอามาลองเล่น อาร์ โอ วี ดูครับ
Look upon my might and despair. I am the defender of this realm.
อ่ะมาเรียบร้อยครับ
Welcome to the arena.
อื มมีอืดๆนะครับมีอืดๆเอาอยู่ไหมจะเอาอยู่ไหมนะฮะ
Light, bring us to victory!
Prepare to engage.
Behind me! Victory draws near. Attack!
อืมอืมอืม
I'm on it! Attack!
Behind me!
An enemy has been defeated.
I'm on my way. Attack!
Defend.
A fatal strike!
นี่นะฮะ นี่นะ ฮะ
Behind me!
โดนครับผม จะเหลือแล้วครับผม นี่ฮะ เอาละครับผม มานะฮะ อืม จะมายึด จะมายึด
Away, away! Attack!
จริงๆไอ้ป้อมนี้มันจะแตกแล้วนะฮะเนี่ย
I shall not back down!
นี่ฮะ หนึ่งป้อมไป หนึ่งป้อม เอาทายคาป้อมนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับตัว อาร์ โอ วี นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผม โอเค ออกมาก่อนนะฮะ ออกแบบนี้ก็จะโดนหน่อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันแบบละเอียดละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ ผ่านทาง ซี พี ยู ซี ฮะ นะครับ ตัวนี้นี่นะครับก็มาพร้อมกับ Mediatek นะครับ หกเจ็ดสามเจ็ด นะครับ ความเร็วประมาณ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ครับ ทำงานทั้งหมด สี่ หัวด้วยกันนะครับ การ์ดจอก็เป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ นั่นเองนะครับ เป็น Moto E นะครับ เวอร์ชันที่เป็น Generation ที่ สี่ นะครับ นะครับ ระบบก็เป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มีอนาคตได้ไปต่ออย่างแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถที่จะอยู่ใช้งานได้ หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะฮะ อุณหภูมิในตัวเครื่องตัวนี้ไม่สามารถที่จะบันทึกได้นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆก็ให้มานะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่คือ ซี พี ยู C เนอะ สำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกล้องกันบ้างดีกว่านะฮะ โอเค ตัวนี้กล้องหลังนี่นะครับ แปด ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ สองจุดสอง ครับ ผมจะเอาแบบมาถ่ายซะหน่อยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบการถ่ายภาพดูนะครับ จะได้เห็นสีสันนะครับ ของตัวกล้องของตัว Moto ตัวนี้นะครับ เอ่อ ผมค่อนข้างที่จะชื่นชมนะครับ สำหรับสีสันที่ทำออกมาได้นะครับ แล้วก็ความคมชัดของภาพเนี่ย ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะ นี่ครับผม ครับ ชัตเตอร์อาจจะมีช้าบ้างนิดนึงนะฮะ แต่ก็ถือว่า โอเค ลองซูมเข้าไปใกล้นิดนึงครับ ครับ นะครับ สมมติว่าเราถอถ่ายพวกตุงใจเล็กๆเนี่ยซูมเข้าไปใกล้ๆ นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ใช้ได้ทีเดียวนะครับ นี่คือภาพที่ได้ออกมานะฮะ แบบ ก็สวยงามใช้ได้นะฮะ นี่คือกล้องหน้านะครับที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับโหมดในเรื่องของการทำบิวตี้ด้วยนะฮะ นะครับ ก็สวยงามใช้ได้ทีเดียวครับ ครับมาถึงบทสรุปของตัว Moto E โฟร์ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอแล้วก็วัสดุงานประกอบเขาอะถือว่าทำได้ออกมาดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ ในราคาประมาณนี้ถ้าเราซื้อราคาเต็มนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเคมันอาจจะสูงไปนิดนึงถ้าเทียบกับประสิทธิภาพของตัว CPU นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับภาพรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้อง ในเรื่องของจอ ในเรื่องของการดีไซน์แล้ว ในเรื่องของอนาคตแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับ อยากที่จะใช้โปรโมชั่นและซื้อในราคาประมาณสัก สองพัน บาท ตัวนี้เป็นมือถือที่เรียกว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจ่ายอยู่แล้วประมาณสักสามร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ ก็ผมแนะนำเลยครับสำหรับตัว Moto E โฟร์ ตัวนี้ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ
เป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกับตัว Moto E โฟร์ ตัวนี้นะครับสนใจยังไงก็ลองไปหาเล่นดูได้ตามศูนย์บริการของ Moto นั่นเองครับพิเศษจริงช่วงนี้ก็มีเป็นโปรโมชั่นนะครับผูกติดกับค่ายค่ายหนึ่งแล้วกันนะฮะที่สามารถที่ทำให้ซื้อตัว Moto E โฟร์ ตัวนี้ได้ในราคาประมาณ สองพัน บาทถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับเอาละครับวันนี้bumpupit หมดเวลาแล้วครับผู้ชมสามารถติดตามผมได้ทั้งทางใน Facebook และก็ Instagram นะครับโดยติดตามไปที่ B U M P U P แล้วก็ ที วี ครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับติดตามผมได้เรื่อยๆเลยพบกันใหม่เทปหน้ากับ BumpUpit สวัสดีครับ